วันนี้ ตรงกับวันหยุดเนาะก็เลยว่าจะมาช่วยเก็บ ดอกนะคะ ที่ สามีปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะคะ อันนี้ดอกดาวเรืองนะคะ พอดี ที่เขาปลูกไว้ กำลังเริ่มออกดอกนะคะ เดี๋ยว ปลูกที่บ้านสวน พ่อแม่ลูกเปิดได้เลยนะคะ เพราะว่าสวนนี้มีสองโซนนะคะอีกโซนหนึ่งเป็น ปลูก ผักเป็น อินทรีย์นะคะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งเป็น GAP นะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านไปดูนะคะ อันนี้จะไล่ตัดนะคะ ต้องให้ทุกท่านดูนะคะ นี่วันนี้มา จะได้จะไว้ประมาณนี้นะคะ ค่ะพอดีว่าปลูก ในช่วงที่ฤดูร้อนนะคะ ต้นก็เลยไม่ค่อยสูง แต่ถ้าปลูกในช่วงฤดูฝนเนี่ย ต้นมันจะสูงนะคะ คือแต่ละช่วงเนี่ยจะปลูกไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ค่ะ ก็เลยปลูกพอดีกับตัวเองเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นอีกทางหนึ่งที่ ในยุคปัจจุบันเราสามารถที่แบบ หารายได้ เสริมนะคะ เพราะว่าเราจะเอาเฉพาะรายได้ปัจจุบันนี่คือ ค่าใช้จ่ายสูงเนาะตอนนี้ ก็ฝาก ทุกคนว่าเราอย่าไปท้อ กับ สิ่งที่เราได้เจอปัญหาอุปสรรคอะไรเราก็ต้อง สู้เราต้องสู้ด้วยตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง แก้ปัญหาด้วยตัวเอง แล้วทุกๆอย่างมันจะผ่านไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ